วันนี้ Love at First Bike พามาศูนย์ศิลปาชีพบางไทร วันนี้พามาดู เป่าแก้วทำของที่ระลึก ที่ร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกของภาคกลาง ตรงนี้เป็นบริเวณของศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ร่มรื่นจะเห็นว่ามี สวน น้ำ สวยงามครับ ที่นี่เป็นศูนย์ศิลปาชีพบางไทรที่ Love at First Bite วันนี้พามา เราเคยพามาครั้งหนึ่ง วันนี้เราพามาดูการ เป่าแก้วทำของที่ระลึก การเป่าแก้วของศูนย์ศิลปาชีพนี่ ทำของที่ระลึก อันนี้เป็น วิธีการ ประดิษฐ์ แก้วโดยการใช้ แก้วที่เป็นแท่งออกมา ด้วยฝีมือ ภายในศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
เราไม่ไปข้างหน้าสิ
ภายในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนี้เรายังมี เอ่อเครื่องจักสาน เห็นไหมครับอันนี้เป็น ทำมาจาก ไม้ สานสวยงามอันนี้เสือป้าแต๋ว กำลังสนใจอยากจะเป็นโคบาล
โคบานหรือว่าอะไรนะไม่คิดกัน
และนี่คือฝีมือ ผลงานของทางศูนย์ศิลปาชีพ
สวยดีนะ นี่ไปใส่เรื่องมานี่ดีนะ มันหลวมแต่ของคนมันไม่หลวม
มีการเป่าแก้วทำแก้วโชว์อยู่ที่ด้านหน้านี้ด้วย
นี่มีไซส์เดียวไหมคะ